เรามาดูเรื่องราวดีๆท่ามกลางเศรษฐกิจตกต่ำยุคข้าวยากหมากแพงแต่ร้านข้าวแกงป้าลีเขายังยืนยันนะครับว่าจะขายถุงละสิบบาทเหมือนเดิมครับ ป้าลีข้าวแกงยุคโควิดถุงละสิบบาทตั้งอยู่ที่ถนนสถิตยุติธรรมตำบลพิมานอำเภอเมืองสตูลนะครับเป็นการสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นจนมาถึงยุคโควิดข้าวของวัตถุดิบแพงแต่ร้านนี้ยังยืนหยัดจะขายข้าวแกงถุงละสิบบาท ในร้านมีเมนูให้เลือกหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นแกงส้มผัดเผ็ดต้มจืดผัดผักจะราดข้าวหรือว่าใส่ถุงก็สิบบาทเท่ากันครับเปิดขายตั้งแต่ตีห้าบ่ายโมงก็ขายหมดแล้วลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนแรงงาน ด้านป้าลีเจ้าของร้านบอกว่าสาเหตุที่คิดราคาแค่สิบบาทเพราะอยากให้คนที่มีรายได้น้อยได้กินอาหารราคาถูกอิ่มท้องแม้ว่ากำไรจะน้อยนิดหากค่าใช้จ่ายซื้อของซื้อวัตถุดิบเหลือแค่สามร้อยถึงห้าร้อยบาทต่อวันแต่ก็ยืนยันนะครับว่าจะขายแบบนี้ไปเรื่อยๆแม้ว่าข้าวของในยุคนี้จะแพงมากก็ตามครับ